ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2515 ณ หมู่ที่ 4 ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อดำเนินการเพาะพันธุ์มะพร้าว สนับสนุนโครงการต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงมีชื่อเรียกว่า แปลงเพาะมะพร้าว ปัจจุบันได้ใช้เป็นสถานที่ดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อจากนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทั้งสถานที่ตั้ง โครงสร้าง และอัตรากำลังอยู่หลายครั้ง จนปัจจุบันได้ย้ายสถานที่ทำการมาอยู่ที่นิคมสร้างตนเองขุนทะเลซอย 10 หมู่ที่ 5 ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่พุทธศักราช 2527 ต่อมากรมส่งเสริมการเกษตรได้ปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการใหม่ ภายใต้การปฏิรูประบบราชการในปีพุทธศักราช 2557 ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พืชสวน จึงปรับเปลี่ยนเป็น ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี กำกับดูแลโดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 5 จังหวัดสงขลา โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่าเกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีรายได้ที่มั่นคง ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร และพร้อมให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ด้านการเดินทางมาที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือศูนย์พืชสวนสุราษฎร์ธานี เดินทางโดยใช้ทางหลวงหมายเลข 4009 ถนนสุราษฎร์นาสาร ระยะทางจากตัวจังหวัดถึงศูนย์ประมาณ 20 กิโลเมตร ขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบ ครอบคลุมพื้นที่ใน 5 จังหวัดภาคใต้ตอนบน ได้แก่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต พื้นที่ดำเนินการภายในศูนย์รวมทั้งสิ้น 75 ไร่เศษ โดยได้สร้างอาคารสำนักงาน อาคารฝึกอบรม บ้านพัก เรือนเพาะชำ และจัดทำแปลงแม่พันธุ์ แปลงศึกษาทดสอบ แปลงเรียนรู้ตามกลุ่มงานต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการทรัพยากรตามความเหมาะสมของพื้นที่ แบ่งเป็น 3 กลุ่มคือ 1. กลุ่มงานพืชผักและสมุนไพร 2. กลุ่มงานไม้ผล ไม้ยืนต้น และ 3. กลุ่มงานไม้ดอกไม้ประดับ รวมทั้งให้บริการอาคารฝึกอบรม หอพักสำหรับหน่วยงานต่างๆ ในกรมส่งเสริมการเกษตร และหน่วยงานอื่นๆ ในพื้นที่ หรือกลุ่มเกษตรกรทั่วไปที่ต้องการใช้บริการ ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ 1. ศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตพืช องค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ การถ่ายทอดความรู้และการบริการทางการเกษตร 2. จัดทำแปลงรวบรวมพันธุ์พืช แปลงเรียนรู้และแปลงสาธิตทั้งด้านพืชและแมลงเศรษฐกิจ 3. ฝึกอบรมอาชีพทางการเกษตร และถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ผู้นำเกษตรกรด้านการเกษตร เกษตรกรทั่วไปและผู้สนใจ 4. ผลิต ขยาย และกระจายพันธุ์ ปัจจัยการผลิตเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาอาชีพการเกษตร 5. ให้บริการข้อมูลข่าวสารทางการเกษตร และเป็นที่ปรึกษาวิชาการเพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตร 6. ประสานงานวิชาการ ติดตามและประเมินผลการฝึกอาชีพ การผลิตและบริการทางการเกษตร 7. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เป้าหมายและประเด็นการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ศูนย์สหวิชา 1. ฐานเรียนรู้พืชผักและสมุนไพร วัตถุประสงค์เพื่อผลิตพืชอาหารสุขภาพ ปลอดภัย และการแปรรูปผลผลิต ได้แก่ ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ แบ่งเป็นแปลงผักเศรษฐกิจ อาทิ ผักไฮโดรโปนิกส์ มะนาวในท่อซีเมนต์ เห็ด และแปลงผักพื้นบ้าน อาทิ ผักตัดยอด ผักเหรียง ผักในภาชนะ รวบรวมพันธุ์ผักพื้นบ้านต่างๆ ฐานเรียนรู้ผักสมุนไพร แบ่งเป็นแปลงสมุนไพรเศรษฐกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการวัตถุดิบพืชสมุนไพร Products Champion อาทิ ไพล ขมิ้นชัน กระชายดำ ฟ้าทลายโจร มะขามป้อม เป็นต้น และแปลงรวบรวมพันธุ์สมุนไพรหายาก เพื่อให้มีแหล่งเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้าน ตลอดจนประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากสมุนไพร อาทิ ปลาไหลเผือก รงทอง เนรภูสีไทย ว่านชักมดลูก เป็นต้น 2. ฐานเรียนรู้ไม้ผล ไม้ยืนต้น การขยายพันธุ์พืชและแมลงเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การจัดการคุณภาพ ได้แก่ ฐานเรียนรู้ไม้ผลเศรษฐกิจ เช่น ทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง ฐานเรียนรู้ไม้ผลทางเลือก เช่น มะพร้าว ขนุน กระท้อน ลางสาด ส้มโอ และรวบรวมพันธุ์ต่างๆ และจุดเรียนรู้แมลงเศรษฐกิจ ได้แก่ผึ้งโพรง และชันโรง เพื่อช่วยผสมเกสรไม้ผลชนิดต่างๆ ให้มีผลผลิตสูง ได้คุณภาพ และได้ผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งเป็นรายได้เสริม 3. ฐานเรียนรู้ไม้ดอกไม้ประดับ วัตถุประสงค์ เพื่อปลูกเป็นแปลงเรียนรู้ แหล่งรวบรวมพันธุ์ การจัดดอกไม้สด และการจัดภูมิทัศน์ ได้แก่ ฐานเรียนรู้ไม้ตัดดอก เช่น หน้าวัว กล้วยไม้ ดาหลา ธรรมรักษา ขิงแดง เป็นต้น ฐานเรียนรู้ไม้ตัดใบ เช่น หมากเหลือง พุทธ จัง ฟิโดเดนดรอน ไผ่ฟิลิปปินส์ เป็นต้น และจุดเรียนรู้อนุรักษ์พันธุกรรมพืชและภูมิปัญญา ได้แก่ ไม้ตัดดอกเมืองร้อน เฟิร์น หมากแดง และกล้วยไม้ดินชนิดต่างๆ เพราะเราคือ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม เพื่อความอยู่ดีกินดี มีรายได้ที่มั่นคง พร้อมให้บริการ